สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมือตัวยงนะครับสภาไทยหัวใจต่างด้าวไม่รู้หมกเม็ดอะไรไว้อีกหรือไม่ครับเพื่อนๆ <laughs> ไปงามไส้ลำพังอย่างปัญหาตะเข็บชายแดนที่มีปัญหาทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากไอ้สภาไทยที่มันหมกเม็ดนี่แหละครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไอ้พวกส้มที่เป็นคนรุ่นใหม่อ้างว่าจะเข้ามาตรวจสอบเปลี่ยนแปลงทำให้ประเทศมันดีขึ้นพวกมันก็อยู่กันมาตั้งสี่รัฐบาลน่าจะห้าสมัยแล้วครับเพื่อนๆยังไม่เห็นผลงานอะไรที่แฉออกมาเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากจะวันดีคืนดีใส่ชุดกลุ่มชนชาติพันธุ์พม่ามั่งหรือออกมาให้สัมภาษณ์กรณีสิทธิมนุษยชนในการดูแลเขมรบ้างแบบเนี้ยตรงไหนล่ะครับที่อาสามาดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคนไทยนะครับส่วนตัวนะครับจึงไม่แปลกใจที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ที่รักชาติรักแผ่นดินเรียกมันพรรคประชาชนพม่าครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้แหมไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับอ้างแต่เรื่องสิทธิมนุษยชนอยากให้กลุ่มชนชาติพันธุ์ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหนนะโผล่มาลอยๆหรือไอ้พวกแรงงานข้ามชาติต่างๆที่เป็นประชากรด้อยคุณภาพจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาล้างผลาญงบประมาณภาษีของคนไทยอยากให้เขามีสิทธินั้นสิทธินี้จนหลงลืมไปหรือไม่ว่าคนไทยก็ควรจะมีสิทธิมนุษยชนในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและดูแลเงินภาษีของตนเองนะครับดูแลผลประโยชน์ของตนเองนะครับนอกจากเราจะมีพรรคประชาชนพม่าแล้วเรายังมีพรรคเพื่อเขมรอีกนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วและไอ้สองพรรคเนี้ยเป็นพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งและอันดับสองแล้วคราวนี้ประเทศเราจะหวังพึ่งพาใครได้ครับทุกวันนี้เรื่องแฉออกมาแดงออกมาและมันเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องของเราและก็แนวหน้าของเราต้องตุยนะครับต้องเสียชีวิตต้องบาดเจ็บต้องพิกลพิการก็เพราะนโยบายเลวทรามของนักการเมืองระยำตำบอนพวกนี้ครับเพื่อนๆนี่ล่าสุดก็มีข่าวออกมาที่จังหวัดสมุทรสาครว่ามีการเข้าไปควบคุมนะครับเพื่อนๆเข้าไปจัดการนะครับกรณีโรงเรียนหรือศูนย์การเรียนรู้ต่างด้าวครับเพื่อนๆที่มีแต่ต่างด้าวที่ใช้วีซ่าพาสปอร์ตผิดประเภทนะครับเป็นกรรมกรแต่มาทำอาชีพเป็นครูดูแลบุตรหลานต่างด้าวลำพังเฉพาะนักเรียนต่างด้าวนี่สถานที่เดียวเก้าร้อยชีวิตครับเพื่อนๆ <laughs> ตายเลยแถมทำไมรู้ไหมครับที่หนักกว่านั้นเราต้องเอาเด็กเหล่านี้เข้าสู่ระบบการศึกษาเพื่อให้มันมาล้างผลาญงบประมาณภาษีของคนไทยอีกตรงไหนล่ะครับที่คนไทยได้ประโยชน์จากนโยบายช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติหรือต่างด้าวหรืออนุญาตให้ต่างด้าวเข้ามาอยู่เข้ามาอาศัยเข้ามาเรียนมีผู้ติดตามเพื่อล้างผลาญงบประมาณภาษีของคนไทย คนไทยนะครับยังยากจนตั้ง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพื่อนๆและที่หนักกว่านั้นคือมีหนี้กันท่วมหัวเลยครับเพื่อนๆแต่เรากลับเอางบประมาณไปดูแลคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านที่เขาก็มีงบประมาณในการดูแลประชาชนของเขาแล้วเพียงเพราะเราต้องการส่วยเศษเลยหรือนะครับส่วยจากนโยบายของนักการเมืองเท่านั้นเองครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่าแรงงานต่างด้าวและผู้ติดตามเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยทำให้เกิดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันล้นบ้านล้นเมืองครับเพื่อนๆนักการเมืองมันขายสมบัติชาติไปหมดแล้วนะครับมันถึงมีนโยบายหากินกับแรงงานต่างด้าวอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการต่อ เอ็ม โอ ยู นะครับเพื่อนฟรีวีซ่าหรือแม้กระทั่งการตั้งโต๊ะฟอกขาวแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายให้กลายเป็นถูกกฎหมายสรุปไอ้กฎหมายเข้าเมืองก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะไม่สามารถบังคับใช้กับผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองได้ก็เพราะนโยบายของนักการเมืองจนแรงงานต่างด้าวลูกหลานแรงงานต่างด้าวอยู่ในประเทศนี้ไม่รู้กี่ล้านคนครับเพื่อนๆวันดีคืนดีนะครับส่งเงินส่งทองกลับไปบ้านเมืองตัวเองพอบ้านเมืองตัวเองมีงบประมาณมีเงินมีทองเหลือใช้ซื้ออาวุธสงครามมายิงถล่มใส่พี่น้องเราตามแนวตะเข็บชายแดนแถมที่หนักกว่านั้นที่แย่กว่านั้นคือกลายเป็นกลุ่มปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับเป็นแนวร่วมให้กับประเทศเพื่อนบ้านบูลลี่ด้อยค่าคอมเมนต์หรือทำคลิปออกมาโพสต์ด่าทอด้วยภาษาไทยครับเพื่อนๆตายเลยไอ้งามไส้เป็นเพราะนักการเมืองเราไปอนุญาตให้ลูกหลานต่างด้าวมันเข้ามาเรียนฟรีนะครับการให้ต่างด้าวเข้ามาเรียนฟรีเหมือนเปิดโอกาสให้เขามาเนรคุณและทำร้ายคนไทยครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้มันก็รวมตัวกันนะครับในการคอมเมนต์บูลลี่ด่าทอคนไทยว่าเป็นคนขี้เกียจพวกมันขยันอย่างนั้นอย่างนี้บ้านเมืองเราขาดแคลนแรงงานทั้งทั้งที่จริงแล้วบ้านเมืองเราไม่เคยขาดแคลนแรงงานครับแต่นักการเมืองเนี่ยไปปิดกั้นการทำงานของเยาวชนลูกไทยหลานไทยพอเยาวชนเข้าไม่ถึงแหล่งงานมีเวลาว่างมากคราวนี้ก็หลงไปติดยงติดยาสุดท้ายต้องไปติดคุกติดตารางนะครับหมดโอกาสในการทำงานอีกรอบเพราะอะไรล่ะครับก็ไม่มีนโยบายช่วยเหลือผู้ที่เคยต้องโทษมาก่อนนะครับพอออกมาก็กลายเป็นภาระของสังคมคุณดูสิครับว่านักการเมืองเนี่ยมันเลวมันทรามขนาดไหนครับมันทำทุกอย่างที่จะทำร้ายคนไทยเพียงเพราะเพื่อให้พวกมันได้ผลประโยชน์กับกลุ่มนายทุนและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ชอบทุจริตคอร์รัปชันเพียงไม่กี่กลุ่มไม่กี่คนพาให้ประเทศชาตินะครับเสียระบบกันทั้งประเทศครับเพื่อนๆกลุ่มคนที่ไปลงคะแนนเลือกพรรคการเมืองสองพรรคนี้เข้ามา คุณเคยเข้าไปดูเนื้อในไส้ในการทำงานของพวกมันหรือไม่มันแจกสัญชาติให้ต่างด้าวไม่รู้กี่แสนกี่ล้านนะครับเพื่อนหรือแม้กระทั่งอยากให้ที่ดินกับต่างด้าวนี่ยังไม่รวมกับกรณีที่คุณแจกสัญชาติให้ต่างด้าวแล้วต่างด้าวสามารถเข้ามาแย่งทำงานที่เป็นอาชีพที่อ้างว่าสงวนเอาไว้ให้คนไทยทำได้ถามนะครับคนไทยได้ประโยชน์อะไรจากการที่เราขนประชาชนด้อยคุณภาพจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่ในประเทศครับเพื่อนๆจังหวัดตากนี่ก็มีโรฮิงญานะครับจากพม่ามาอยู่จนล้นบ้านล้นเมืองแถมภาคใต้บางพื้นที่ยังมียิวนะครับเพื่อนจากอิสราเอลอีก <laughs> โอ้โหตายแล้วแต่ละคนที่พวกมึงขนกันเข้ามาอนุญาตเข้ามาเนี่ยมีแต่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในอนาคตทั้งนั้นเลยแล้วประเทศชาติมันจะสงบสุขได้ยังไงครับเพื่อนๆตราบใดที่สภาไทยยังหมกเม็ดหรือหากินกับการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ประเทศชาติมันก็มีแต่จะเสื่อมลงถอยลงชิบหายลงครับส่วนตัวนะครับภาวนานะครับให้มันถูกล้างบางไปยกคณะเลยถูกตัดสิทธิ์กันไปให้หมดครับเพื่อนๆและก็คาดหวังว่าคนไทยเนี่ยจะเอาข่าวสารเหล่านี้นะครับไปบอกกันเพื่อยกเลิกข้อบทกฎหมายต่างๆที่ทำให้ประเทศชาติและประชาชนคนไทยเสียเปรียบวันนี้สิ่งที่มันหมกเม็ดโผล่ออกมาแล้วคือแนวตะเข็บชายแดนทิศตะวันออกมีปัญหาวันข้างหน้าทิศตะวันตกนี่นะครับพม่านี่ไม่รู้กี่เผ่ากี่พันตายเลยไอ้งามไส้นะครับคนไทยจะต้องสูญเสียและต้องเสียสละอีกเท่าไหร่ครับเพื่อให้นักการเมืองเข้ามาโกงบ้านกินเมืองทุจริตคอร์รัปชันหรือเปิดช่องเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาโกงบ้านกินเมืองจากนโยบายนะครับ <laughs> ไอ้นี่คือจุดประสงค์ของคนเสื้อส้มและคนเสื้อแดงเหรอครับและถ้าไม่ใช่จุดประสงค์ของคนเสื้อส้มเสื้อแดงคุณเลิกเชียร์นักการเมืองและคุณก็ตรวจสอบการทำงานของมันคุณทราบหรือไม่ว่าตอนนี้มันยัดไส้ข้อบทกฎหมายอยากแจกที่ดินทำกินให้กลุ่มชนชาติพันธุ์ที่ไม่รู้ว่าพูดภาษาพม่าหรือเขมรนะ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
น้ำตากูจะไหล